นึกไปของนายกรัฐมนตรีที่เพิ่งส่งออกไปนะคะ แต่ก็เริ่มเห็นกระแสตอบรับกลับมาแล้วจากธุรกิจบางคนค่ะ ตัวอย่างเช่นนายแพทย์ประเสริฐนะคะ ซึ่งเป็นเศรษฐีอันดับที่ 11 ของไทย มีท่าทีจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาเรื่องของการจัดการน้ำหลังโควิด -19 ซึ่งภัยแล้งเนี่ยแหละค่ะก็เป็นปัญหาใหญ่ที่เกษตรกรจะต้องเจอกันหลังจากนี้ นักวิชาการก็วิเคราะห์กันว่าปีนี้หวังว่าจะเห็นฝนนะคะ ให้ตกลงมาตามฤดูกาลเพราะว่าถ้ามีน้ำข้าวก็จะราคาดีด้วย แต่ว่าสถานการณ์ร้อนแล้งที่กำลังเกิดขึ้นก็ทำให้ชาวนาหลายคนออกมาเสนอนะคะ ว่ารัฐควรจะส่งเสริมมาตรการประคับประคองชาวนาด้วย ให้อยู่รอดพ้นในช่วงวิกฤตแบบนี้ คุณนิตยา กีรติเสริมสินมีรายละเอียดเรื่องนี้ค่ะ
วันนี้ที่จังหวัดตากอุณหภูมิสูงสุดมากถึง 43 องศาเซลเซียสค่ะรองลงมาเป็นลำปางสุโขทัยและลพบุรีประมาณ 40-42 องศาเซลเซียส ซึ่งส่วนใหญ่อยู่ทางภาคเหนือและภาคกลาง ในภาวะอากาศร้อนและแล้ง ชาวนาในจังหวัดลพบุรีก็ไม่รอช้า เตรียมแปลงเพาะปลูกข้าวด้วยการไถดินรอฝน แม้จะรู้ว่าฝนมาล่าช้า เพราะขณะนี้รอไม่ได้ เพราะปัญหาหนี้สินและโควิด -19 ทำให้ต้องดิ้นรนปัจจุบันก็กังวลเพราะปีที่แล้ว รัฐบาลทำนาปรังมีผลต่อเมล็ดพันธุ์ข้าวที่อาจเสื่อมคุณภาพได้หากไม่ทำนา
ทีนี้อย่างข้าวเสื่อมคุณภาพ เราก็แก้ไม่ได้ เราจะเอามาทำพันธุ์อีกก็ไม่ได้ ตอนนี้ขอฝากไว้ให้ทาง ฝ่ายรัฐนะช่วย คิดช่วยตอบให้ด้วย ว่าเราจะพึ่งพาอาศัยที่ไหน จะพึ่งพาอาศัยธนาคาร มันก็เป็นหนี้เป็นสินก็เต็มหมดแล้ว เราจะไปกู้อีกก็มันเต็มแล้วก็ไม่ได้อีก มันก็เป็นหนี้เพิ่มเพิ่มเพิ่มกันต่อไปทำให้ชาวนาเนี่ย ได้รับความเดือดร้อนอยู่อย่างยิ่งเลย
นักวิชาการอาวุโสสถาบันคลังสมองของชาติระบุปีนี้หากฝนมาตามฤดูกาลอาจเป็นโอกาสดีของไทยในการปลูกข้าวของชาวนา เพราะท่ามกลางการระบาดของโควิด -19 ประเทศคู่แข่งที่ส่งออกข้าวอย่างเช่นเวียดนาม อินเดียชะลอการส่งออกบางส่วนจากสถานการณ์โควิด -19 ในปีนี้ สำหรับประเทศไทยนั้นนะคะ มีการปลูกข้าว 2562/2563 คาดการจะมีข้าวส่งออกลดลงไปบ้างอยู่ที่ประมาณ 28 ล้านตันต่อปีแต่ก็ไม่กระทบมาก เพราะปกติแล้วเราจะส่งออกบางส่วนอยู่ที่ประมาณ 7.63 ล้านตัน ใช้บริโภค 10 ล้านตัน แต่ประเด็นสำคัญรัฐบาลต้องใช้โอกาสโควิด -19 ส่งเสริมชาวนาไทยด้วยการช่วยเหลือให้พวกเขาในด้านต่างๆ เพราะขณะนี้มีแรงงานรุ่นใหม่หันกลับมาทำการเกษตรมากขึ้นที่บ้านเกิด
จุดพลิกของเมืองไทยก็คือว่าจะทำอย่างไรที่จะทำให้การกระจายของการเก็บกักน้ำเนี่ยมันมีในแต่ละชุมชนเนี่ยมีน้ำที่จะไว้ใช้การปรับลงทุนในภาครัฐตอนนี้ที่จะไปทุ่มเงินลงไปในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยในภาคการเกษตรแล้วเนี่ยให้ไปทำในเรื่องของแหล่งน้ำให้ดี ทำในเรื่องของการ empowerment คนรุ่นใหม่ที่เข้าไปอยู่ในภาคเกษตรเนี่ยให้มีประสิทธิให้ใช้เขาเรียกว่าใช้ทักษะเทคโนโลยีที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยเข้าไปในแง่ของการฟื้นฟูภาคเกษตรที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับประเทศไทยเลยครับเป็นการปรับเปลี่ยนโครงสร้างใหม่เลย
แม้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์คาดการณ์ว่าปีนี้ประเทศไทยจะมีการปลูกข้าวนาปีอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านไร่ แต่ขณะนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีสำหรับชาวนา เพราะข้าวอาจจะมีราคาสูงถึง 10,000 ถึง 11,000 ตัน ซึ่งนักวิชาการก็เสนอทางออกในการปรับตัวช่วงโควิด-19 ทุกภาคส่วนนั้นต้องให้ได้ประโยชน์ร่วมกันให้ได้มากที่สุด และเน้นภาคการเกษตร โดยรัฐบาลต้องเน้นความยั่งยืนและมีคุณภาพ ส่งให้คนไทยกลับมาเป็นครัวโลก เพื่อสร้างเม็ดเงินทางการเกษตรได้ดีในอนาคต เพราะขณะนี้คือจุดเปลี่ยนของวิถีเกษตรในประเทศไทย แต่ทั้งนี้ระบบการจัดการน้ำก็ต้องให้เข้าถึงประชาชนอย่างแท้จริงด้วย นิตยา กีรติเสริมสิน ThaiPBS รายงาน